แน่คุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยคุณผู้ชมกด sub หรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยกดเลยนะครับผม ดูเฉยๆไม่ได้เหรอพี่ กด sub แล้วผมจะได้อะไรอะพี่ การกด sub เนี่ยจะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกด sub ผมด้วยนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปหาคุณผู้ชมถึงบ้าน <laughs> Baby Bobby's Daycare First Person Obby วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map Obby Chance นะครับผม map เบาสมองผ่อนคลายความเครียดนะทุกคน ซึ่งเป็นเกมที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากเด็กดอกสุดหลอนถือลูกอมอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเห็นคนเล่นเยอะดีทุกคนผมเลยอ่ะมาเล่นหน่อยละกัน map Obby ไม่ได้เล่นนานนะทุกคนไป เข้าไปในเกมเลย let's go โอ้ว้าว แค่เข้าเกมมาก็ก็ขำรอแล้วนะทุกคน ดูหน้าสิ่งที่เราต้องหนีทุกคน กูต้องหนีอะไรวะเนี่ย ซึ่งมีให้เลือกความยากระหว่างระดับเด็กน้อยกับระดับ expert แล้วก็มี first person ให้เราปิดเปิดปิดเปิดได้ทุกคน แต่เราจะเล่นแบบ first person เพราะว่าเกมมันให้เราเล่นแบบ first person นะทุกคน งั้นเราก็เล่นมา expert เลยแล้วกัน ไม่ได้หย่องอยู่แล้วเฮ้ยทุกคนมีน้องหมีด้วยว่ะ เฮ้ยทุกคนน้องหมีนี่เราไม่ทะลุเข้าไปนะเว้ย ถ้าเป็น map อื่นเนี่ยไอ้พวกสิ่งของพวกเนี้ยเราจะเดินทะลุเข้าไปเลยเว้ย แต่ map นี้เขาทำมาดีทุกคน แล้วเหมือนน้องหมีเขามองตามด้วยทุกคนยังหลอน อ่านี่คือให้เรากดปุ่มใช่ไหมปั๊บ เฮ้ย ไฟดับแปลกๆ ไฟดับแปลกๆ ผมว่าไอ้หมีนี่ไล่กูปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย มึงอย่ามาไล่กูนะเว้ย เฮ้ย แปลกๆทุกคนทำไมตัวอักษรมันเขียนว่า run R U N ทุกคน run กูต้อง run ใช่ไหม กูต้อง run ใช่ไหม เอ้า ไม่เห็นวิ่งมาหากูเลย โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีตัวอะไรตามเรามาทุกคน มันแค่ทำให้เราหวั่นสั่นกลัวไว้ทุกคน เราอย่าสั่นกลัวทุกคนเข้าใจไหม เราต้องใจเย็นนะ เกม Obby พวกนี้ชิวๆอยู่แล้ว คือผมคือเทพ Obby อยู่แล้ว คือ number one ในวงการ อันนี้คืออะไรเอ่ยเลโก้ แล้วมึงให้กูขึ้นมาทำไม <laughs> คือมันมีทางขึ้นให้เราขึ้นมาทุกคน แต่มันก็ไม่มีอะไรเลย ก็ก็ก็เปิด อุ้ย โอ้โห โอ้โห ว้าวทุกคน เด็กดอกหืมตัวมันใหญ่ทุกคนชื่อชื่อไม่ยากทุกคน โอ้โห อย่างนี้คือ easy จัดเลยทุกคน เอ้า กดกระโดดไม่ติด อะไรวะเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ เอ้า โอ้โห เกม กูกดกระโดดไปแล้วอะโอ้โหเกม เออแค่นี้แหละทุกคน รอมันมาก่อน อันนั้นแน่แล้วก็ไป โอ้โห เบาแล้วก็ไป เบาแล้วก็ไป โอ้โห ง่ายจัดทุกคน ไม่ได้ยากเท่าไหร่ทุกคน expert อุ้ย มีเครื่องบินด้วยว่ะ อุ้ยเขาล้ำจัด ปั๊บ ปั๊บ อุ้ยอุ้ย <laughs> ได้เฉย ได้เฉย โอเค สวย กูนึกว่าตกไปแล้วเนี่ย อะไรเลยให้กดปุ่ม อ๋อ แท่นี้ขึ้นมา เราต้องรีบไปใช่ไหมเราต้องรีบไปใช่ไหมปึ๊บปึ๊บหืมโคตรชิล เฮ้ยทุกคน ตรงนั้นเฮ้ย โอ้โห มันกดกระโดดไปแล้วไง เหมือนตรงนั้นมีเลโก้เขียนคำว่า run ด้วยทุกคน แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกทุกคน มันแค่หลอกเราเฉยๆใช่ไหมเขียนอุ้ย คุณผู้หญิงตกไปแล้วทุกคน อุ้ย ไม้ โห อันนี้ไม้จะหัก เราต้องรีบไปใช่ไหมวัน ปั๊บ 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 อือโอ้โห โคตรโหด อุ้ย อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ใต้เด็กดอกแล้วทุกคนโอเคเรายิงปืนใหญ่เอ้าเฮ้ยอะไรวะอะไรวะเอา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 เร็วเนี่ยอยู่ดีก็กระเด็นมาตรงนี้เฉยคือคือมันเป็น first person มันมันอาจจะดูงงๆหน่อยทุกคนคือผมยังงงนะว่ากูมาตรงนี้ได้ไงตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วทุกคนเข้าท่ออันนี้มีเร็วโห ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ โหโคตรหลอนทุกคนถ้ากูตกไปดิกูกรี๊ดแน่นอนทุกคนไปดีกว่าโอเคทางลงอยู่ตรงนี้อุ้ยโหลงแรงซะด้วยไง อุ้ย อุ้ยนี่อะไรอะ Baby Bobby sleeping ทุกคน Baby Bobby ลูกของบ๊อบบี้อ่ะบ๊อบบี้คือใครวะทุกคน I don't know ทุกคนอันนี้คือมีเด็กดอกหลับอยู่นี้ทุกคนมึงมาดีอุ้ย เฮ้ยมันจะสเก็ตด้วยเหรอ อะไรวะแค่กวนนิดหน่อยเองถ้าเป็นโกรธกันเด็กเอ้ยโอ้ยโอ้ยมันลุกมันลุกมาแล้วไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดินทะลุมาเลยอ่ะมันเดินทะลุมาเลยแกแม่งถือลูกอมจะมาฟาดหัวกูอยู่แล้วเนี่ยมาดิมาดิมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วเลยค่ะนะทุกคนผมว่าชิวๆอยู่นะเนี่ยผมเดินเนี่ยผมเดินถอยหลังโชว์ด้วยมาดิมันไม่ได้เร็วเว้ยทุกคนคือชิวๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยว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  มึงวิ่งมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมันทำไมมันเร็วแปลกๆทำไมมันเร็วแปลกๆโอ้ my god โอ้ my god เอาขอติดหลังหลังกูเลยตอนนี้คือหลังกูเลยโอ้โหหลังกูเลยกดไหนกดปุ่มกดปุ่มปึ๊บโอ้โหกดไม่ติดกูกดไม่ติดกูกดไม่ติดเอา เอา กูก็หลกอยู่ตั้งนาน กูรู้ว่ามึงจะวิ่งมาตามกู <laughs> ตอนนี้เด็กเขาติดบั๊กเนี่ยทุกคนช่างแม่งไปอะไรเจอกันอุ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ยเสียงเด็กร้องไห้ทุกคน เอา อะไรวะเพื่อนไปละเจอกันเพื่อนนอนชักกระเดี่ยวอยู่นั่นนะลาก่อนเจตรงนี้ท่อลงไปอุ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ยกูมาผิดทางเหรอชิบหายละอุ้ย อุ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยกูลงมาในลำไส้เด็กกูลงมาในลำไส้เด็กโอ้โหหมุนหมุนกูหมุนกูหมุนโอ้โห my god โอ้โหเวียนหัวเวียนหัวทุกคนอยากอ้วกอยากอ้วกโอ้โหกูลงมาในลำไส้อะไรเนี่ยอืมโอ้ my god โคตรลึกทุกคนอันนี้คือในท้องมือเนี่ยเฮ้ยมันจมมันจมมันจมทุกคนมันจมมันจมมันจม มันจม เอ้ยจิ๊บโอเคเอา เอา มันไม่จมทุกคนมันแค่หดตัวไปอะไรวะเนี่ยอุ้ยทุกคนเจอคนด้วยว่ะโอ้ยก็เจอเพื่อนแล้วเพื่อนกำลังไปหาเอ้า เฮ้ย โดนเฉยปั๊บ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 โอ้โหง่ายจัด เพื่อนไปเลยกูไปก่อนนะ speedrun ปึ๊บอุ้ยเฮ้ยไม่โดนเฉยกูไม่โดนเฉยกูไม่โดนเฉยปั๊บปั๊บไปอย่างรวดเร็วโดดข้ามอย่างโหดปึ๊บปึ๊บซึบึกกลึกกึกกึกโอ้โหโคตรโหดเอา ไม่ <laughs> เป็นไรเพื่อนเอาใหม่ได้ไปเพื่อนอุ้ยอันนี้คือ อะไรเอ่ยอ๋อคอกูตายเหี้ยในท้องมึงมีไอ้ลูกกลมๆนี้ได้ไงเนี่ยเพื่อน คือมึงกินอะไรมึงกินลูกแก้วเข้าไปเหรอหรือไงวะเพื่อนตอนนี้เราต้องรีบวิ่งก่อนที่ลูกบอลจะมาทุกคนทันไหมทุกคนว่าทันไหมทุกคนว่าทันไหมกูไม่ทัน สงสัยเราต้องอย่ารีบทุกคนเราต้องใจเย็น ปึ๊บแล้วเราไปปึ๊บแล้วเราไปอย่าเพิ่งมาเพื่อนขอร้องเลยอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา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 โอเคเอ้ยมันก็มาช้าอยู่นี่ว่าโอ้โหชิวทุกคนไปโอเคทุกคนตอนนี้โอ้โหโอ้โหนี่เป็น เหมือนเป็นกระดูกสันหลังโอ้ my god <laughs> กระดูกเต็มไปหมดมีเลโก้ด้วยทุกคนไอเด็กนี่กินหมดอะทั้งเลโก้ทั้งลูกแก้วทุกคนไอเด็กนี่คือกินไม่เว้นโอ้โหกูมาถึงตรงไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรอันนี้คือรูตุกเลยหรืออะไรอุ้ยน้องหมีสีเขียวอีกแล้วโอ้ยมีหนามด้วยทุกคน อะไรน้ำไอ้น้ำไอ้น้ำสีเขียวนี่โดนได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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 เอ้ยมันไหลทุกคนมันไหลมันไหลมันไหลจริงมันไหลจริงโอ้ยโอ้ยอ้าวเฮ้ยน้ำสีเขียวโดนได้เหรอ <laughs> ตอนแรกนึกว่าโดนน้ำสีเขียวไม่ได้ทุกคนเอ้า มันกดกระโดดไปแล้วไงเฮ้ยเกมปึ๊บทุกคนใจเย็นปึ๊บมันไหลทุกคนมันไหลมันไหลเราต้องแรงต้านแรงโน้มถ่วงทุกคนปึ๊บปึ๊บใจเย็นใจเย็นปึ๊บปึ๊บกระโดดไปซึมโอเค ชิวๆทุกคนโอ้ย อันนี้ตดหรือเปล่าอันนี้ตดหรือเปล่าอ๋อเอาไม้ไปวางโอ้โหชิวๆทุกคนถึงแม้มันจะมีไม้ให้เราหลายอันแต่เราใช้แค่อันเดียวก็พอทุกคนเราต้อง reuse เข้าใจไหมทุกคนใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่วางปึ๊บโอเค แล้วก็อันสุดท้าย ปึ๊บโอเคอุ้ยมันถึงไหมเนี่ยโอ้โหไม่ถึง แสดงว่ามันต้องใช้สองอันเหรอเมื่อกี้มันโดดไม่ถึงเลยทุกคนมีแค่นี้เหรอวะ expert อะฮะมึงได้แค่นี้เหรอวะ expert อะไรซะมาทุกคนตอนนี้เราจะเอาไม้ไปด้วยทุกคน เพื่อเป็นสิริมงคล อันนี้คือกูต้องลงไปตรงดำๆไม่เหรอเนี่ยอุ้ย สวัสดีครับอุ้ยอันนี้คืออะไรที่เร่ง speed ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเร็วเอออุ้ย <laughs> ไม้กูไม้กูกระเด็นไปไหนวะเนี่ย โอ้ my god ทุกคนอุตส่าห์เอาไม้นำโชคมาปึ๊บโดดเฮ้ยโอ้โห โดดช้าเกินไงทุกคนมันต้องการความเร็วนิดนึงนะทุกคน อันนี้มีไข่ไม่รู้เลย <laughs> ไข่วะเนี่ยไปแล้วเพื่อนเราก่อนปึ๊บโดดปึ๊บชึบโอ้โหอุ้ยลาวาต้นไม้เต็มไปหมด ปึ๊บอ้าวเฮ้ยโดดไปแล้วไงโอ้ กูโดดไปติดไปกี่รอบวะเนี่ยฮะ เกมอืมนี่กูมาทางลัดไง แล้วกูมาทางลัดไงตอนเนี้ย ปึ๊บปึ๊บเราต้องการระยะกระโดดให้ดีๆโอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าลนอย่าลนอย่าลนปึ๊บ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 โอ้โหกูตกอ้าวเฮ้ยกูรอดกูรอดเฉยปึ๊บปึ๊บน้ำน้ำระวังระวังโอ้โหไม่โดนได้ยังไงไม่โดนได้ไงโอ้โหชิวๆครับโดดแม่งเลยละกันอ้าว <laughs> กูไม่น่าติดเล่นเลยอะไรกูเนี่ยทุกคนขอโทษขอโทษขอโทษเอาใหม่จริงใจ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 ละปึ๊บ ปึ๊บมาปึ๊บโดดไปซึม ลงมาตึมโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตกเกือบตกปึ๊บ ปึ๊บมาตรงนี้ชึบโอ้โหกูตายนั่นไงกูว่าละ อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง อันนี้ของจริงปึ๊บปึ๊บใช้ทางลัดแล้วก็โดดไป โดดไปการระยะโดดให้ดีๆการระยะกระโดดให้ดีๆ จึม จึงพูดทุกคนมีเด็กดอกอยู่ฝั่งนู้นกำลังรอเราอยู่ทุกคนกำลังหลับตา แสดงว่าน่าจะใกล้ boss fight แล้วอู้หูไม่โดนได้ยังไง เย้ทุกคน แสดงว่าตอนนี้น่าจะใกล้ boss fight แล้วทุกคนโอ้โหตัวโคตรใหญ่โอ้ my god ไม่ได้กลัวนะเว้ยมาเฮ้ยไอเด็กตรงกลางนี่มีปืนนะทุกคนมากูพร้อม อ้าวอ๋อเราต้องกดหยิบเลยทุกคน มา พันห้าว่ะ มาเด้ เอ้าแล้วทำไมปืนมันยิงต่ำอย่างนี้วะเนี่ย มาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อันนี้เป็นเด็กแบบอะไรเนี่ยลูกกระจอกเหรอใช่ไหม อุ้ยทุกคน อุ้ยมีเด็กสีนี้ด้วยอุ้ยมีหลายสีทุกคนมีหลายสีโอ้ my god ทุกคนแบบโคตรดีผมยกให้ map นี้เป็น map Obby ที่รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ที่สุดเพราะว่ามันมีลูกกระจอกให้เรายิงก่อนนะทุกคน แสดงว่าลูกกระจอกเลือดพันห้าใช่ไหมอุ้ยไอตัวสีแดงกระโดดด้วยว่ะแสดงว่าลูกกระจอกเลือดพันห้าแล้วพอเรายิงลูกกระจอกเสร็จปุ๊บเราก็ไปสู้กับ boss fight ทุกคนโอ้ย แบบนี้โคตรดีทุกคนยกนิ้วให้เลยแบบนี้ดีจริงดีจริง ปึ้มโอเคหมดยังหมดยังโอเคมึงมา อ้าวเฮ้ยหนีไปไหนวะช่วยมึงกินหนีกูรอดหรือว่าเด็กจ้าเอสวัสดีครับอุ้ยมีป่าแล้วว่ะทุกคน อุ้ยอ้าวแล้วไหนบอสอะแล้วไหนบอสเด็กกูอยู่ด้านล่างเหรออุ้ยอันนั้นหัวเด็กทุกคนอันนั้นหัวเด็ก โอ้ my god let's go ฮะอ้าวนี่เป็นรถเหรอ ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้กู let's go ไปไหนเนี่ยฮะ คือ อ้าวจบแล้วเหรอ โอ้โห map โคตรโง่ อ้าวแล้วกูโดดลงจากรถทำไม <laughs> โอ้โห โอ้โหทุกคนที่ผมคิดในหัวตอนแรกนะนึกว่าลูกกระจอกมันจะมาเสิร์ฟก่อน แล้วหลังจากนั้นจะเป็นบอสตัวจริง ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้สรุปคือ อะไรมึงเนี่ยเกมมึงให้กูยิงลูกกระจอกแต่มึงไม่มี boss fight แบบตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอแล้วก็มีกูเต้นอยู่ตรงเนี้ยนะอะไรวะชมไม่ได้เลยโอ้โห กูนึกว่าคิดว่านี่เป็น map Obby ที่รู้สึกว่าแปลกใหม่แล้วนะเพราะว่ามีลูกกระจอกมาให้เรายิงก่อนไว้ทุกคนสรุปคือแม่งไม่มีอะไรเลยเจริญพรละ map โอ้ย เฮ้ย กูสายชมนิดหน่อยงุนงิดว่าอืมอืมอืมเจียมลงเซิร์ฟเจียม <laughs> โดดโคตรไกล กูตาย โอ้เอากูเริ่มใหม่ตรงไหนวะเนี่ยเอากูมาเริ่มใหม่ตรงนี้เฉยอะไรวะทุกคนนั่นคือที่กูหวังไว้เมื่อกี้คืออะไรวะโอ้ ทุกคนเรามาปิดคลิปอย่างเศร้าๆพร้อมกับรถหัวเด็กสุดเท่ทุกคน <laughs> โอ้โหผิดหวังมากจริงๆนะทุกคนไม่เป็นไรนะเราคงหวังมากไปแหละ คลิปนี้คงไม่ได้เพียงแค่นี้นะผมแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับทุกคน โอ้ยทุกคนผมเซิร์ฟเวอร์ top time โหมด hard ว่ะทุกคน top one ทุกคนผม number one ในวงการว่ะ ไม่อยากจะโม้แล้วเว้ยทุกคนแต่นี่มันมันเป็นแค่เซิร์ฟเวอร์นะเว้ยมันจะมีหลายเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมแต่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ผมครองเว้ยโคตรโหดทุกคนอันนี้ไม่ได้จะขิงนะเว้ยโอเคไปจริงๆแล้วไปจริงๆแล้วทุกคนเจอกันครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ